ครับนักเรียน วันนี้ ก็คงจะมาดำเนินการในเรื่องของ ความเป็นอยู่ของนักเรียน นะส่วนปลายทาง ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย นะครูก็ยังยังไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง นะในเรื่องของ การเรียน การสอน นะแต่ทีนี้ พอเรียนของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเนี่ย บางทีไอ้ใบงานต่างๆเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อย ชัดเจน นะส่วนทางต้นทางนี่ถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็มีการสอบถามได้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ สุขภาพ ของผู้เรียน นะส่วนสุขภาพของผู้สอนเนี่ยก็ต้องมีสุขภาพที่ดีนะจะได้มาสอน นักเรียนได้นะครับทีนี้สุขภาพของผู้สอนเนี่ย เราก็ดูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะครับก็ต้อง ต้องดูด้วย นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของสุขภาพกาย ต้องมาก่อน แล้วก็สุขภาพจิตก็อาจจะมีผลตามมาด้วย นะหรือทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะเป็นไงบ้าง นะเพราะฉะนั้น คนเราบางทีถ้าไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็ไม่รู้สภาพจิตใจ ใช่ไหม แต่บางทีเห็นแต่หน้าตาเนี่ย เคย เคยมีนักเรียนโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์ นะมามาเห็นตัวจริงนะก็พอเห็นตัวจริงแล้วก็ยังไม่รู้จักว่า นิสัยใจคอเป็นยังไง นะถ้าไม่ถ้าโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยรู้จักนิสัยใจคอ นะอย่างครูก็อย่างม หกทับห้าเนี่ย นะครูก็รู้จักดี นะว่าคนไหนเป็นยังไง คนไหนนิสัยดีคนไหน อารมณ์ดี คนไหนอารมณ์ร้าย นะ คนไหนใจร้อน นะก็พอรู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของ จิตใจเนี่ย เราพอศึกษาได้ อย่างที่โบราณว่าไงนะน้ำลึก น้ำลึกอย่างได้แต่น้ำ น้ำใจคนเนี่ยอย่างยาก นะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเรียนรู้ในภาพจิตใจเราต้องศึกษา นะเหมือนกับ เหมือนกับสุขภาพจิต นะคนไหนที่มีสุขภาพจิตเนี่ยต้องไปหาใคร จิตแพทย์ใช่ไหม คนไหนที่มีสุขภาพจิตต้องไปหาจิตแพทย์ อ่าทีนี้เราต้องมารู้เบื้องต้นก่อน วันนี้เราจะมารู้ในเรื่องของ อารมณ์ ต่างๆนะอารมณ์ของตัวเราเองเนี่ย บางคนไม่รู้ตัวเองได้ดีว่าเป็นยังไง นะถึงเวลา โมโหหรือเวลาวิบขึ้นมาเนี่ยหรือเวลาโกรธขึ้นมาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปอีกลักษณะหนึ่ง นะครับ นะใครทำให้โมโหไม่ได้ อารมณ์มันจะเปลี่ยนแล้วก็ลืมตัวบางคนลืมตัวมีไหม ลืมตัวมีไหม อาอาจจะคิดร้าย หรืออาจจะรุนแรง หรือจะความเสียหายนะ โมโหเพื่อนเนี่ย ทำร้ายร่างกายเลย นะหรือบางคนมองหน้าอย่างเดียวมีเรื่องกันแล้ว นี่คือในเรื่องของอารมณ์นะครับเรื่องของอารมณ์แล้ววันนี้ก็คงจะในเรื่องของ อาอารมณ์และความเครียด นะเราต้องมาเรียนรู้จากตัวเราเองก่อน นะถ้ายังเรายังไม่รู้จักตัวเองเดี๋ยวครูจะมีข้อเสนอแนะให้ในวันนี้นะครับผลการเรียนรู้ รู้และเข้าใจผลกระทบความเครียดและปัญหาที่เกิดขึ้น นะต้องรู้ตัวเองก่อนนะ อ่ะ ทีนี้เป็นคำถาม ที่ นักเรียนต้องตอบได้ นักเรียนที่ตอบได้ตอบได้ก็คือในเรื่องของ อารมณ์ ถามว่านักเรียนเป็นคนใจดีไหม นักเรียนอารมณ์อารมณ์ดีไหมดีใช่ไหม อารมณ์ อ่ามาดูสิ่งแรกเลยในชีวิตประจำวันนะ นะ หนึ่งภารกิจ แต่ละวันเนี่ย เรามีภารกิจอะไรบ้าง ที่ทำไปแล้วทำให้เรามีความสุข ทำไปแล้วทำให้เราทุกข์ใจ นะทุกข์ใจ ยกตัวอย่างว่า เช้ามา จะมาโรงเรียนเนี่ย รถก็ติด กลัวไปไม่ทันโรงเรียนมั่งหงุดหงิด ใช่ไหมคือภารกิจน่ะ หรือมาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยต้องมาเจอครูเวรหน้าประตูเนี่ย ระเบียบแค่ไหน เพราะนั้นไอ้การทำภารกิจแต่ละวันเนี่ย มันไปเป็นธรรมชาติของเราหรือเปล่ามันฝืนความรู้สึกเราหรือเปล่า หรือชีวิตประจำวันเราอยู่เนี่ย เรามีความสุขไหม เรามีความทุกข์ไหม คือมองตรงนี้นะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยภารกิจต่างๆนักเรียนมีอะไรบ้าง นะที่จะต้องทำ นะบางคน ทำด้วยความสมัครใจมีไหม ทำด้วยการบังคับมีไหม ใครเคยบังคับให้นักเรียนทำบ้างมีไหม มี เรื่องอะไรบ้างวันๆเรื่องอะไรบ้างมีภารกิจที่บังคับให้ทำอ่ะ แล้วภารกิจของเราที่เราสมัครใจทำมีไหม มีนะ บางคนไม่มันสมัครใจตั้งแต่ทั้งวันทั้งคืนก็มี นะก็มีนะอันนี้คือ ภารกิจ มีอะไรบ้าง นะก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยอยากให้มีภารกิจที่ สนุกสนานมีความสุข เรียนก็อย่างมี ความสุข เล่นพละเรียนพละก็อย่างสนุกสนาน นะ ทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างเรียกว่าฝรั่งเรียกว่าแบบ happy happy นะมันก็สบายใจนะในนี้ก็คือในเรื่องความเครียด ในชีวิตประจำวันถ้าเราราบรื่น ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะไม่ทะเลาะกับใครเนี่ยโอเคแล้วนะตอบได้นะ ว่าวันวันหนึ่งภารกิจเราเนี่ย จะเกิดความเครียดหรือไม่ นะอ้าวอันที่สอง สิ่งที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้นะประสบเรื่องราวสิ่งต่างๆนะผลกระทบอย่างไรบ้าง นะบางคนบอกว่าโอ้วันนี้ ไปเจอ อุบัติเหตุ สยองขวัญ นะเกิดคิดมากเกิดความรู้สึก เกิดความกลัว เกิดความตระหนกตกใจอะไรเนี่ย นะ หรือเมื่อเช้าผ่านมาเป็นไง เส้นยาแดง นะหรือ แบบว่าเกือบเป็นเกือบตายอะไรเงี้ย เห็นไหมล่ะ เรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นมันเกิดในเรื่องของอารมณ์และความเครียดได้ หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในที่เราผ่านมาบางวันก็ราบรื่นบางทีมีมีอุปสรรคใช่ไหมเคยไหม เคยมีไหม ถ้าเราไม่มา เราไม่มีเรื่อง นะเหมือนการไปเที่ยว กลางคืนเที่ยวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่วัยรุ่นเนี่ยจะมีเรื่องมีราวนะถ้าไม่ไปก็คงไม่มีเรื่อง เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำให้เกิด ความเครียดได้หรือบางทีมาเจอเหตุการณ์เหตุร้าย นะถูกละเมิดทางเพศบ้าง ถูกลวนลามทางเพศ หรือถูกทำร้ายร่างกาย นะก็เป็นเป็นเกิดความเครียด นะเกิดอารมณ์เกิดความเครียดในชีวิตประจำวันได้เหตุนี้นะครับ ต่อมาเหตุที่สาม เหตุที่สามเป็นเหตุที่พอสรุป ในสิ่งที่ดี นะในสิ่งที่ดีมีมีทุกข์ ก็กระจัดไป มีสุข สนุกสนาน ทุกข์ สุขสนุกนะบางทีมันปนกันไปในชีวิตประจำวันเราใช่ไหม บางทีเกิดอารมณ์เกิดความเครียดบางคนปะปนนะ มาโรงเรียนก็อีกอย่างหนึ่งความรู้สึก สนุกสนานเจอเพื่อนฝูงเรียนสนุกนั่งลุกสบายใช่ไหมพอกลับไปบ้านไปเจอความเครียดที่บ้านอีก ใช่ไหมบางคนเครียดสองทางเลยมาโรงเรียนก็เครียดเรียนเครียดเคร่งเครียดไปบ้านโด โดนบังคับโดนอะไรมั่งก็เคร่งเครียดใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีมันปะปนกันนะ แบบนี้ไม่ดีแต่ถ้าให้ดีก็คือ มีสุขสนุกสนาน มีครอบครัวที่อะไรนะ มีความสุข ในนี้ในชีวิตประจำวันนะมันมันเกิดปัญหาในเรื่องของอารมณ์และความเครียดได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูความเครียดเป็นยังไง เคยเครียดบ้างไหม เคย แยกแยะอารมณ์ได้หรือเปล่า ได้บางทีไม่ได้นะวัยรุ่น วัยรุ่นนี่ใจร้อน อ่า อ่ะในเรื่องของความเครียด อารมณ์และความรู้สึกนะ อารมณ์และความรู้สึก ถ้าเข้าใจไม่ต้องจดก็ได้นะเสียเวลา ถ้าเราเข้าใจในเรื่องความเครียดคือการเกิดปัญหาต่างๆกับคนเราไม่เหมือนกัน ปัญหาของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ปัญหาอาจจะเหมือนเหมือนกัน นะบางคนตกระกำลำบากบางคนได้ดีบางคน ฐานะ ดี นะหรือเปรียบเทียบคนรวยคนจน นะหรือคนขยันคนขี้เกียจใช่ไหม คน คนโง่แต่ขยันนะขอใช้คำนี้นะคนอะไร คนขยันแต่ขี้เกียจเอ้ยคนฉลาดแต่คนขี้เกียจอะไรเนี่ยก็มีมันหลายอย่างใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความเครียดอารมณ์และความเครียดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้กับตัวเรา นะเราไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์เราไม่ใช่ว่าพระเวสสันดรใช่ไหม มันเกิดขึ้นได้ คนเหมือนกัน นะมนุษย์เป็นมนุษย์เหมือนกันนะ ก็เกิดอารมณ์ได้เหมือนกันแต่ เราจะขจัด อารมณ์เราได้อย่างไรหรือเก็บกดอารมณ์ได้อย่างหรือระบาย อารมณ์เราได้อย่างไร นะความเครียดจะไม่เกิดใช่ไหม เราจะทำยังไงระบายอารมณ์อย่างไรไม่ให้เกิดความเครียด นะ บางคนญาติเสียยังหัวเราะอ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 ยู่ก็มี อ่า บางคนนิดๆหน่อยๆก็เศร้าซึมเสียใจ นะเรื่องนิดเรื่องหน่อย ร้องไห้ เสียใจเครียด นะไม่รู้จักกำจัดไม่รู้จักแก้ปัญหา นะก็เป็นไปได้อ้าววันนี้เราต้องมีการ ปัญหาที่เกิดกับเราเนี่ยเราขจัดได้ นะแล้วก็ แก้ไขหาทางออกที่ดีนะครับแก้ไขหาทางออกที่ดี อันนี้อารมณ์และความเครียดนะต่อไปความเครียด ที่เกิด มีผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตยังไง เกิดไหม บางทีเครียดมากทำลายตัวเองได้ไหม ได้ไหมเครียดมากทำลายตัวเองได้ไหมได้เครียดมากทำลายคนอื่นเครียดมากทำลายสิ่งของทรัพย์สินนะเครียดมาก ปลิดชีวิตตัวเองปลิดชีวิตคนอื่นนะขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาที่เกิด มีผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตนะบางคนเครียดมากกลายเป็นคนบ้าไปเลยกลายเป็นคนโรคจิตโรคประสาท ปัญญาอ่อนไปเลย ก็มีนะครับ อ่า